เดี๋ยวต้องไปนอนเนี่ยตี 1อะเนี่ย
กดก็ได้
อืมเร็วๆสิ
กดก็ได้
เร็วๆสิ
เอออย่าลีจาอย่ามาจีจ้า
เอาผมลืมกด
<chuckles>
<laughs> ลืมกด
อย่ามาจีจ้าให้มันมากไป
ขอโทษครับ
มีคนเล่นจริงๆนะไอ้เนี่ย
มีสาวไม่หลับไม่นอนเอ้ยมีคู่แล้วนี่นะ
<coughs> โอ้โหโอ้โห ขอเรียนเทียแล้วกันถึก
อย่างนั้นก็ถือว่า
อ่า
ก็ถึกกว่าคีร่า
สายป่าน
ขาด carry อือหือ
สายซัพพอร์ตนี่ไง สายป่านเอสพี
เร็ว
จี้
โอ้โหอะไรครับเนี่ย <chuckles> เมทสอง แล้วไปซัพพอร์ตอะ
เอาดิ
อืม
สบายละไอเทนเนี่ยโดนแน่เดี๋ยว ป่า
อืม
ป่าให้เราหาพ่อเลย
เทน
อืม
ป่าแล้วป่าอีกป่าแล้วป่าอีก
ดูโล่เขาด้วยนะ
ก็อดีตเมนมาลอดนะครับ
อือหือ
ไม่พูดเยอะ
นี่ขนาดไม่พูดเยอะนะนี่ขนาดไม่พูดเยอะ
เขาเป็นแท้งนะ <chuckles>
ไปส่องประวัติได้ เยอะสุดแล้วตอนนี้เล่น
เคยไปส่องอยู่นะ <chuckles>
อันดับหนึ่งมาลอดอันดับสองเล็กอันดับสามน่าจะชาร์กหน้า
ส่อง
เขาแม่งแทงเลยนี่หว่า
มั้ง
เขาเป็นเมนนี่แหละแท้งซัพพอร์ต <chuckles>
แทง แทงซับแล้วก็ไฟเตอร์เลยไงเด็ก
ไฟเตอร์อยู่หลัง
เปิดป่าอย่างนี้ต้องมาเปิดเข้าผิดเลนปะเนี่ยเอาถูกเลน
อยากเวทแล้วอ่ะไปดิ อีกฝั่งตัวอะไร
ก็เห็น ก็เห็นตายอีกฝั่งซานิส โอ้
เดี๋ยวนะ
โอ้ ไปดีกว่า <chuckles>
เฮ้ย
เอาโดดไม่ข้ามโอ้โหจบละ
นาตยาเสียฟิกเกอร์แล้วผมตีทีเดียว
<chuckles>
ไอ้เหี้ยหวันเก่ง
วันเกงมาหลอด <chuckles> เห็นมาหลอดโล่ทองไง
รู้สึกเก่ง
เอ้ยเอ้ยใจนี่มันไม่หวานว่ะมันจะโตใส่หน้าแล้ว
<chuckles> เป็นไง
บังอาจมากเลยนะไอ้หนุ่ม อย่ามาจีจ้าให้มันมากไปไอ้หนุ่ม เรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่อง ใหญ่
อืม
เฮ้ยได้โอเคนกได้เยี่ยม
อย่ามาจีจ้าแบทแมน
เดี๋ยวใจเย็น
เอ้า
เฮ้ยทำไมอ๋อมันเล็งไอ้นั่นนี่หว่า
รอบนี้ไม่มีหมาใช่ไหม
ยังไม่มีหมาครับยังไม่มีหมาครับแต่กำลังจะมี
ไม่โดนเฟิร์สบอดไปแล้วอะครับแบทแมน
ซับตาย
เรื่องปกตินะซับต้องตายเพื่อ carry ไม่ใช่เหรอ
เป็นหมา
ดีจะได้เป็นหมาบ่อย
เป็นหมาไปครึ่งตัวแล้ว
คนอื่นต้องเป็นหมาแทนผมแล้วไม่ได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีรถ <coughs> สวัสดีจ้า
ๆอืมโอ้โหเดี๋ยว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 
มา
ไอ้ซานิสโพบน
เทนวิ่งไปไหนละ
ซานิสโพบนซานิสโพบน
ไปล้วง เอ๋ <chuckles>
อยากเข้าจังเลยอยากเข้าจังเลยอยากเข้าด้วยจังเลย
ซานิสหายแล้วนะ
ได้ได้ได้สวย
ระวังระวังมุมนั้น
<chuckles>
ซานิสมา
น่าจะวิ่งลงมา
ยังเขาอยู่กลางอยู่
อ๋อโอเคมันยัง มันเพิ่งไปกัน
อ๋ออยู่
กำลังเคลียร์คลิปอยู่
เงินสำคัญที่สุดสินะ
ไปแล้วพี่ไปแล้วตอนเนี้ย
เข้าใจละ น่าจะมา เฮ้ยไม่มี skill หนีลืมดู
ฝั่งนู้นใครฟาร์มเหรอ
มาวิ่งมาเดินโชว์ อานิด
อ้าว แบ็กแมนไม่ฟาร์มเหรอจบแล้ว
แม็กแมนออฟเลนก็บอกตั้งแต่ตอนหน้าโหลดแล้ว
ไม่ได้ยินอะ
ใช่ แบทแมนอ๋อเพิ่งโดนกระสุนบวกไปเมื่อกี้ไง
<chuckles>
เฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้ <laughs> ร้านไม่ได้แย่จังเลย
อันแน่เขารู้ว่าเองจะทำอะไรแบทแมน
ทำไรครับ
ระหว่าง ราชาปีศาจมาลอด กับผู้ผดุงความยุติธรรมในความมืด
ถีบดิมาเด จะกลับมานะอันแน่
เฮ้ยซานิสมาเลย
อันแน่
ได้นะได้นะ
เฮ้ยใครจะเป็นหมาไม่เอา
อะไรอะ
<chuckles> ไม่น่าไปช่วยเลยเว้ย <chuckles>
ทำดีแล้ว
ถ้าวิ่งออกไปน่าจะโดนแบ็กแมนคือน่า
พี่ ฝ่ายเดียวหน่อย
<chuckles>
เร็ว
<chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยเขาถ่ายเข้าป้อม
ทำดีทำดี
อู้ จีเนียส
เฮ้ยแวนเออสวยโคตร สวยจัดจัดเอาแล้วใครตายวะ อ๋อ carry โอ้ซับเด็ก carry ไม่ดีอะ carry ตาย
เออ ซับเลี้ยงไม่ดีเลย
ดีแล้วล่ะซับเลี้ยงไม่ดีซับยอมเลี้ยงไม่ดี ตะกี้ซับช่วยได้แล้วแต่ซับไม่ช่วย <laughs> ซับกลับบ้าน
ดูครับหนึ่งสองสาม
ไปไปเข้าได้พี่ เข้าได้เข้าได้ แต่เข้าได้แต่ไม่รอผมงอน
โอ้ว้าวว้าว <chuckles> ยังไม่มีเกาะ
ตายเลย
พี่อ่ะ
เฮ้ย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 เอาเลยเอาเลยไม่เอาแล้ว <chuckles>
อยู่ดีๆก็งอนเฉ ย
แวด แวด
โดดอุ้ยอุ๊ย
แวดไปแล้ว
ไม่ไปแล้วเหรอ
เรียบร้อย บอกกันนะ
เห็นแล้วกำลังจะหนีแต่โดนมันโดดใส่เลยใช้
โอ้จี้
skill อะไรไม่
เขาอยู่ตรงหน้าผมละจี้ เฮ้ยผมช่วย เฮ้ย
อ๋อไม่
เฮ้ย
ไม่กลับเลยด้วย
เกิด
วัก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 
อะไรกัน ก็เป็นหมาร่วมกันไม่ใช่หรือไงฮะหืม
<chuckles> เมื่อกี้นี้ ปิงขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้นี้ผมหลุดอะ
<chuckles> เมื่อกี้นี้อยู่ๆปิงก็ขึ้น
ยินหยวนเถอะนะ
ยับยับเลย
ยินหยวนนะ
เอาแฟตไม่กลับเลยกันนะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปช่วย คิดว่าได้นะ <chuckles>
เฮ้ยโหโหไอเวนี่ไอเว
ยาก
ว้าว
นี่
<chuckles>
งอน
แบ็คแมนแบ็คแมน
ได้เอาได้
ตายตายตาย
ตะกี้ผมเอาใครตะกี้ผมยกใครขึ้นอะ
ตายตาย
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรอนาตาย่า
แวนแวนแวน
มาเป็นไหน
พี่แวนนั่นบน
รอนาตาย่า
แวนเหรอไอแวนเหรอ
ไอเวนี่
แวนเฮลซิงตาย
ทำไรอ่ะ
ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นเยี่ยมไม่มีใครเห็น
ไอเธอไอ้หนุ่มอยู่ไหน เอาแครี่ถอยดิเฮ้ย เอ้ยได้บูบัฟใช้เฉยเลย
แล้วพี่ใช้บูด้วยเหรอ
ใช้แล้วคุณเอาไง
นี่เปิดป่าอื้อแบ็กแมน
อืม
ยกขึ้นสูง
โอ้โหโคตรพระเอกอะช่วยแครี่
แน่ใจว่าช่วยแครี่
<chuckles> พอไป
ไม่ตายไม่ตายเหรอ
โคตร
ระหว่างที่คุณชุลมุนกัน เราก็จะไปเอามังกร
จังหวะนี้
จังหวะนี้เขาวิ่งมากันเต็มเลยเขาน่าจะเป็นห่วง
บาลานซ์
<chuckles>
โอ้ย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 
อุ๊ย
เจ็บโคตรระวังระวังมันไปมันไป
แวนเฮลซิง
ตรงไหนล่างใช่ปะ
ถอยเลยถอยเลย
เออเดี๋ยวผมยกได้อยู่
ล่าง
ยกได้อยู่
มียกใช่ไหม
ยก
กับด้องใจคอ ทำด้วยอะไรเกียร์สันแม่งกระโดดสับเลย
<laughs> เอาวะ
แรงเหรอไอวีนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวู
อู้ห อู้
โอ้
หู
โห
อู
โอ้โห
้ จี้เหรอ
โอ้
คุ้ม
โห จีสัตว์กาย ไปซะ <chuckles>
เออนั่นแหละอื้อหือเขาซ้ำอื้อหือ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
อื้อ perfect
อยู่ต่อ
บอกแล้วแรงคอนเก่าเขาทำกันอย่างนี้
เข้ามาช่วย
<laughs> ไหนไหน
โหหิวจัดตาย <chuckles>
ไอ้เหี้ยป้อมบน
เออ
อ๋อตอนนี้ตายคาป้อมไปแล้ว
แต่ทำไมป้อมเราไม่ลดเลย
ตายตายตาย
อะไรของมัน
ถ้าที่คิวเราก็นำได้แท้
มันเมื่อกี้นี้ วิ่งตามมาจาก
เหลือ
งั้นเดี๋ยวผมจะช่วย
เราไม่ได้ดันป้อมไงเราวิ่งกันอย่างเดียว
นั้นนั้น
ดันซะ
พยายามดันใหม่ มาหลอดครับจังหวะนี้ครับสืบ
เอ้ยเอาป้อมให้จบด
อด คืออะไร
ี
ดัน
เฮ้ยแบ็กแมนแบ็กซังแบ็กซัง
ติดลม
กดผิด
แล้ว เออ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เอา
มาหลอดกับเมจเขายังไม่ตายเลย
ก็คนมัน
ไม่ได้ต้องปล่อยให้ไปตาย
คนมัน ก็คนมันดวง
ไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้ว
บอกกับยืนเป็นเอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ ฮะ เอ้ย
ไม่ตายด้วยนะ
ไปทำกับกี้กับใครตายน่ะ
เฮ้ย โหถ้าไม่ติดว่าเอามังกรอยู่นะ <chuckles> แวนนะ
อุ้ยอุ้ยขอบใจเคลลี่ตัวน้อย
แย่ชะมัด
อะไรน่ะคนนอนดึกกะเนี่ย
เอาเปล่า
มาเลย
เอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่เอาให้ตายอ่ะพวกคุณอ่ะ
มัน
<laughs>
นี่แน่ลัด
บ้าเหรอแล้วพี่ยืนตีต่อที่พี่ตายจริงๆเลย
ไม่ได้อ่ะ
ลองไว้ก่อน
อืมนี่แน่ได้หรือเปล่าล่ะ <chuckles>
ไปดีกว่า
ผิดเหรอ
ยังเล่นอาร์วีกันอยู่อีกเหรอ
เหี้ย <chuckles>
ผมเพิ่งมานะแต่อีกสองคนนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกันกี่โมง
ว่าเพิ่งเล่น
ใช่อ่ะ
เพิ่งเล่นจริงวะเนี่ย เห็นกดไปสองสามตาแล้วนะ
ดูอะไร Discord ได้หรือเปล่า
ผมเห็นกดไปสองสามตาแล้วนะ
เฮ้ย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 แบ็คแมนแบ็ค
อ้อมมีคนอ้อมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดแมป
แบ็กแมนแบ็กแมนแบ็กแมน
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกดูในนี้ที่ขอได้ 1 ชั่วโมง9นาที19นาที
ไปตายแล้วเกิดใหม่ซะ เฮ้ยแบ็คแมนมันจะมาไอ้นั่นผม
เดี๋ยว
เจ๋
ออนอาร์วี1 ชั่วโมง 19นาที
จี้ซะ
เจ๊เอ๋
โอ้โห
เอาป้อมดีครับ
แบ็กแมนแบ็กแมนแบ็กแมนสวย
โอ้โห
ดันกลางเหมือนเดิมเลยเนี่ย
สำเร็จ
<chuckles>
จับกลางว่ะ
เดจาวู
อีกแล้วครับมาอีล็อกนี้อีกแล้ว
ไม่เป็นไรผมมียกเลยผมมียกอยู่ไม่ต้องกลัวดันได้เลยครับ
อีล็อกที่
ไอเวนไอเวน
มันจะต้องเออ
ผมมียกครับผมมียก ยกขึ้นสูงอีก
เออ part หน้าผมอยากเล่นด้วย
โอ้ย
ได้ครับ
เฮ้ยฟิกเลยเหรอ
พาร์ทหน้าอยากเล่นด้วย
ได้อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เล่นอะไรกันนะ
เย้ เย้
เหี้ยหญิงหญิงหญิงเว้ย
มันเกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
ในที่สุด
ไอ้เหี้ยเท่ว่าจะเป็นหมานะ
ในที่สุด
ไอ้พวกเหี้ย แม่งเอ้ยออกจากบ้านมาไม่สาดสกิลทุกอย่างเลยสัส
สาดกระสุนเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเซนเดสับ1,500ไอ้เหี้ยโอ้โห
หาใหญ่
สับแรงยังอีกกูดวกหนึ่ง
เฮ้ย
อ้าวจะมีคนกำลังจะเป็นหมาอีกคนแล้ว
เฮ้ยใครส่งอะไรมานักหนาเนี่ย
เอาละเอาละครับเอาละครับ เอาละครับ
ปล่อยแล้วสี่ตัวก็ตามไปเยอะเดียวแล้ว เอ้ยมีคนไหล
แบ็กแมน <chuckles>
เฮ้ยพี่เอาได้นะ
เอาได้ดิ skill พี่หมดแบ็คแมนโดดใส่เอ็น
แบ็คแมนว่าวว่าวทุกประการ
<laughs> โอ้
คำนวณกันนะถ้าจะเติมมัน โอ้ยอยากได้ skin
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น
ความหนึ่ง
<chuckles>
ให้จุดแถวนี้
ระวังโดนตลบหลัง มันจะมีตัวเข้าหลัง
อยู่มีแต่มาลอดอยู่ตอนเนี้ย
ใช่เหรอวะ
แต่มาลอดเข้าหลังอ่ะเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือมาก
เอาหลอดเข้าหลังคิดยังไงเนี่ย
ใช่มาลอดเนี่ยแต่มันพวกเดียวกันเองเนี่ยมันน่ากลัวที่สุดแล้ว
ไปตายแล้วเกิดใหม่ซะ
สุดยอด
ไอ้ดาวคนเนี้ย ยัง
เอาปะล่ะ
ยัง แครี่ตายอยู่นี่เฮ้ยแต่ป่าโพล่า
carry ตาย แค่ carry ตายเองครับ
เฮ้ย
เขาก็ไม่ทำประโยชน์อะไรให้สังคมอยู่แล้ว เปิดแรงเลย
แต่ก็มีตัวสำคัญยืนอยู่ในล่างนะ
โอเคครับ
อย่าเพิ่งนะรอเก็บมันตัวหนึ่ง
โอจี้ส บังอาจยิ่งนัก
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ล่อยเก้งจริงๆ <chuckles> บุ้มยา
ไป จับอ่ะ
ตูม <chuckles>
อืมพี่ ถ้าผม
อะไร
เฮ้ยเก็บได้ปะ
ยกได้อะ แต่ถ้าผมตายอะแต่ถ้าผมตายอะ
เปลี่ยนชื่อ
เอาเฮ้ยเอ้า
เดี๋ยวไปช่วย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 
แม่
เอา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 
โดนแบทแลนแปะหัว
อืม
นี่ผมนั้น
เอ๊ะ <chuckles>
อะ อะ
ตูมอ่ะ
ตุ้ม
อะอะ อะ
ตุ้มอ่าก็ถูกไงตุ้มหาย
เมื่อกี้นี้คือแบบวิญญาณห่างอยู่ประมาณสักมิลหนึ่งมั้ง จะได้คิวอยู่แล้วอะ
โปรไฟล์
สงสัยบั๊กมั้งขึ้นผิดโปรไฟล์
ใช่ใช่ใช่มันบ้าเมื่อกี้มันขึ้นเป็นคีล่า
<chuckles>
มันบ้า
อ๋อคือเห็นคีร่า
เฮ้ยคอนโดโคตรสวยอะทำไมแม่งไม่เหมือน
มีบั๊กด้วย
โดน
ใครบางคนบ้างเลย
โดน
เฮ้ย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 ไม่ดีไม่ดีอย่าผลักฉันเข้า ไม่ได้มี
เข้าไปในวงไฟแล้วก็ตาย
เพิ่มเลือดเหมือนเซเทีย
เรียกผมว่านักโดดนี่เลย
แต่เขาไม่โดด
<chuckles>
โดดเรียนโดดทุกอย่างเอาไม่ใช่
งานนะครับ เขาไม่เทงานนะ ไงล่ะไงล่ะเออไม่โดนด้วย
เออไม่ใช่เอาไว้เทงาน เท เออ
โดดไม่โดน
ได้นะครับ
โอ้มาหลอด
ได้นะครับ
ป้อมบนว่าไง
นี่
ร่างกายกำยำเดี๋ยวไป
double โดด
อุ๊ยขอโทษครับตั้มสวย
นี่ เอาดิเอาดิเนี่ย
อืมเดี๋ยวโดดด้วย โอ้ยโอ้ยแบ็คแมนอ้าวแบ็คแมน
เอา
ไอ้แบท
คุณ
แบ็คไปไหนมานี่ ตา
น้ำตาจะไหล
โอ้ย มันมีป้อมช่วยชีพไหม
เอ้ยผมยกได้นะผมยกได้นะจังหวะนี้
นาตาย่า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 
จงยกสูงขึ้น
นาตาย่าเฮ้ยพี่ตาย ว้าว <laughs> อุตส่าห์ไปทำมาตะมันก็ยังฉีดโดนอยู่ดี
พี่ก็ไปปาดนิดหน่อยก็ได้แล้วนะ
เฮ้ยน่าจะเอาล่างว่ะเสียดาย
อืม
มาเบี้ยไปได้เลยไม่เอาใครเป็นไม้ พอ
ไม่ได้หรอก
เออ
ตลกละ
พี่เป็นมาหรอกพี่มาตีไปแรงนะ
เลือดเหลือเท่าไหร่อะ
ปาดผมดิปาดผมแล้วพี่ก็ไปตบป้อม
มันต้องได้ปาดคนก่อนนะ
เท่าไหร่ 757เหรอ
ปาดเนี่ย
โอเคพี่
ทีนโซนออกไปนะผมอยู่ที่โซนเองก็ได้มา
มาเราต้องตีสองทีอะป้อมนู่นนะ
โอเคได้มังกรต่อไปก็เอาดาร์กก็ได้
ดาร์ก ดาร์กนี่แปลว่าความมืดเหรอฮะ
ไปด้วยรอกันสิ
มาเร็วมาเร็วเทนโผล่ล่างอ่ะ
รู้สึกถ้าเข้าไปเล่นด้วยแล้วรู้สึกจะต้องไปเจอทีมอันตรายว่ะ
เดี๋ยวดันก่อน เดี๋ยวทำคีก่อนเอ้ย
ว่าทีมออกจะดี
ถ้าไม่มีใครตั้งกฎว่าใครเป็นหมานะเอ้ย
เอาคีร่าไม่ได้เหรอ
จี้สัส
ทำไม คน
ตาย
อะไรกันอ่ะ
จี้สัส
เฮ้ย
นี่ผมสละเพื่อคุณเพื่อคุณได้ dark เลยนะเนี่ย
อืม
จบป้อมให้ได้นะคะ
ต่อไป
ไป
ล่างเปล่า อุ้ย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 มีคนวิ่งหนี อ่ะไปนี่ก็ได้ไปอีก
แครี่ดามยังไงเท
ไปซะ
เลยตัวไปไหนวะ
นมันก็อยู่ในป้อม <laughs> ป้อมแค่นั้นป้อมแค่นั้นจะช่วยคุณได้เหรอครับ
เหลือแบ็ค
อื้อหือ
เฮ้ยเรื่องแมนอยู่ข้างล่างไม่นะ เจ้าหนูน้อยกับหมีของเขาไปล่าไปดิ
แรงนะเขาแรงนะ
โอ้โห อืม ชนะช็อต
พี่เอาไปเอาป้อม
กันหน่อย
แม่งเอ้ยเลือดต่างคนต่างสูงแม่งเอ้ย
มาลอด มาลอด มาลอด
<laughs> แมวดำ
ไอ้แมวดำ
เอามันไม่ใช่หมา
ว่า
ไม่ใช่ค้างคาวนะแต่เป็นแมว
<laughs> เอื้อเอื้อเอื้อตีโอ้โหเมด
พี่เกมนี้มีเมจหลายคนนะครับ
แย่ง แย่งแบบ ต่อหน้าต่อตาเลยอะ <laughs>
ผมไม่จบบ้านมา
จี้สัส
นะ
เมรัดป้อม
จบบ้าน จบบ้านมันจบบ้านมัน มันฟิกเกอร์แล้วมันฟิกเกอร์แล้ว
ตาหน้าผมเล่นด้วย
กลับบ้านไปนอนก็ดึกแล้วเนาะ
นอนไม่หลับ
จบบ้านมัน
อืม
อยู่บ้านนอนไม่หลับ
ว้าย
สุดยอดไปเลย
โอ้โหเขาโดด ตึ้ม
ครับไม่เถียงครับ
The best มาหลอดเลเวอร์ครับ
แย่จัง
โดดสวยทุกช็อต
เขาโดดเป็นจิงโจ้เลย
เดี๋ยวทีฝั่งนี่คือแบบไฟฝั่ง
<laughs>
ให้ใครดูอะครับ
ก็ดูเอาไว้อะครับไว้เล่น
เย้เคเขาได้เอ็มว่ะเขาโดดจะได้เอ็มอ่ะ
เป็นทุกอย่างให้เธอเลย
ก็ดูเป็นทั้งแท้งเป็นทั้ง damage เป็นทุกอย่างแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ไล่ปาด everything